สวัสดีค่ะ วันนี้ครัวหรรษาก็จะมาต้มน้ำขิงกันนะคะ แล้วเราก็จะมีเคล็ดลับนะคะ มาบอกว่าทำยังไงให้ขิงเผ็ดค่ะ ขั้นแรกนะคะ เราต้องเลือกขิงแก่ก่อนค่ะ ขิงอ่อนจะทำไม่ได้นะคะ เพราะว่าถ้าเรานำขิงอ่อนมาทำอะค่ะ น้ำขิงของเราจะขมค่ะ เราก็จะมาหักตามแง่งนะคะออกค่ะ แบบนี้ค่ะ แล้วเราก็จะนำขิงไปล้างนะคะ เราหักออกมานะคะ เพื่อที่จะได้ล้างดินออกได้ง่ายๆค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะมาใช้ช้อนนะคะ ช้อนปกติที่เราทานข้าวกันนะคะ มาขูดเอาเปลือกขิงออกค่ะหลังจากที่เราปอกเปลือกขิงหมดเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะนำขิงมาหั่นเป็นแผ่นๆค่ะ แบบนี้นะคะนี่ค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะนำขิงมาทุบค่ะ ใช้สากทุบนะคะ แบบนี้ค่ะทุบทีละชิ้นค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าทุบพร้อมกันแล้วมันจะกระเด็นค่ะ เราก็ต้มน้ำเปล่านะคะ จนเดือดแล้วนะคะ เราก็จะนำขิงนะคะ ที่เราทุบค่ะ ใส่ลงไปค่ะ สาเหตุที่เราต้องทุบขิงก่อนนะคะ เพราะว่าน้ำจากขิงอะค่ะ เขาจะได้ออกมาง่ายๆนะคะ เราก็จะต้มเขานะคะ เป็นเวลา สามสิบ นาทีนะคะ ไฟกลางค่ะ ตอนนี้เราก็ต้มเขามาได้ครบ สามสิบ นาทีแล้วนะคะ เราก็จะใส่น้ำตาลทรายแดงลงไปค่ะ ถ้าใครไม่มีก็น้ำตาลทรายธรรมดาได้ค่ะ แต่ว่าน้ำตาลทรายแดงเขาจะหอมค่ะ คนให้น้ำตาลละลายนะคะ แล้วก็น้ำตาลทรายแดงเขาจะหอมนะคะ แล้วก็ เอ่อทำให้น้ำขิงของเรามีสีที่สวยงามค่ะ สำหรับสรรพคุณของน้ำขิงนะคะ เขาจะรักษาอาการกรดไหลย้อน ป้องกันโรคมะเร็ง ลดน้ำตาลในเลือด แก้ไมเกรน แก้เมาเรือ แก้เมารถ แก้ท้องอืด ลดอาการคลื่นไส้อาเจียนค่ะ แล้วก็คนให้น้ำตาลละลายค่ะ จากนั้นนะคะเราก็อบเขาเอาไว้นะคะ แล้วก็ปิดเตาค่ะ เราจะอบเขาเอาไว้นะคะ อย่างน้อย สองชั่วโมงค่ะ หรือว่าใครจะอบไว้ค้างคืนก็ได้ค่ะ จากนั้นนะคะก็เอาไปกรองนำขิงทิ้งไปนะคะ ก็ดื่มได้ค่ะ คือการอบเขาเอาไว้นะคะ เขาจะเพิ่มความเผ็ดค่ะ สำหรับน้ำขิงนะคะ ก็เสร็จแล้วนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจค่ะ สำหรับวันนี้ครัวหรรษาขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ